こんばんは皆さん。今日は私はリクエクションバックルピンリサです。อ่ะ นี่นะคะ อุ้ยลืม นี่ต้อนรับสู่ช่อง Ammara Channel
มีคนเปิดคลิปแทนกูละจ้า
เราชื่อใหม่นะคะ เด็กหญิง Ammara Dangnoy เด็กหญิง
โอ้เป็นลิซ่าอุ้ย
งงเจ้าของช่อง เฮ้เจ้าของช่อง
ไปบอกไปบอกก็มีใครได้ดู
กูดูอ้วนมากเลยอ่ะ
ติดลิขสิทธิ์แน่เลยอีกัส
こんばんは。
เฮ้ยอยากได้ลิซ่าเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
อมารา Channel
Ammara Channel
เย้
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิป
เย้
React อาเพลงใหม่ของลิซ่านะคะ ทุกคนที่เพิ่งออกมาเมื่อ
เอา
หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้จะสิบล้านแล้วก็มีแขกรับเชิญคือเพื่อนๆนะคะ นี่ตบมือ
คนไทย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 
สวัสดีค่ะโรเซ่แบ็คพิงนะคะ
ไม่ได้อะโอเค เดี๋ยวเราไปดู
เลย
React กันเลยนะคะทุกคนไป
reaction ต้องไม่ใช่เพลงเพลง
เพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะพูดเองชื่อเพลงอะไร
อ๋อ ก่อนก่อน
ไม่ใช่
อะไรก่อนก่อน
ชื่อเพลงลาลิสานะคะหุยชื่อเพลงก็แบบขลังแล้วอะค่ะเอาชื่อจริงมาเลย
ละ ลาลิสา เหรอเหรอเหรอว้าว
อีห่ามานะคะทุกคนพร้อมกันนะ พร้อมยัง
ไม่
เหมือนในนั่นเลยอะ How You Like That เลยอะอุ้ยมีอาหารไทยด้วย
새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
เออ
กูว่าน่าคุ้นๆกูนี่เอง
เป็น backup เหรอ นี่เหรออุ้ยเลิศมากเอาลิซ่าผมสั้น
ลุคไหนคือได้หมด
เออ
เล็บคือปังไม่ไหว
ซีใครจะต้าน เออน้ำสีชมพูอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยชอบชอบแนวนี้อ่ะ
เขาเรียกแนวอะไรนะฮิปฮอปปะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
เออ ก็ขับรถไปเลยสิคะ เออ เออ อุ้ยมีท่านี้ด้วย
ลิซ่าขับรถด้วยยโด เย้ทรงผัว
อุ้ย
โห เหมือนนายกเลย
เดี๋ยวโดนแบนที
ประเทศลิซ่า
ไม่เออ ประเทศลิซ่า
Protected like a barrier. Promise there's nothing scarier than if anybody coming gunning for my man. Gotta catch a case,
หุยแรปสับมากแม่
Hit after hit, the rocks to my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
หุย
มึงกูเข้าตากู
มีแว่น มีแว่น
<laughs>
โคตรเท่เลยอ่ะ ชอบแต่ละลุคมากเลยอ่ะ
เชื่อกูเหรอ
The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
เอ อ
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
ลา ลิสา Love Me
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. 누구와도 비교 못해. 그래봤자 you gon' still love me.
นึกว่าเจน นี่
อื ม
You need some L A L I S A. 지금 너의 두 눈앞에 서 있 는 내 이름을 기억 해.
อันนี้เหมือน feel แบบไอศครีมเลยอะเพลงไอศครีม
Love you some L A L I S A.
โอ้โหกูชอบนี้มากเลยอ่ะ ดูดิ บอ
อุ้ย
누가 나 see me 어 떻게 하 는지 다 보여 줘.
ชุดไทยเหรอเมื่อกี้ ขนลุก
โอ้ยจริงไอ้สัตว์คนลุกจริง
Being the greatest of all
อุ้ยสวยมากเหมือนนั่นอะ
새까만 핑크빛 왕 관 belongs to
เมลี
เหมือนกูเลย
me.
อุ้ยปังมาก
จริงแรปสับมาก
Lisa, Lalisa,
ลาลิซาลาลิซา
ลาลิซาลาลิซาลาลิซา
you can.
ดูสิ
Lisa, Lalisa, Lalisa, Lalisa.
ลาลิซาลาลิ
Lalisa, love me, Lalisa, love me. Call me Lalisa, love me, Lalisa, love me.
อีกรอบนึง
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in
อุ้ยไทยด้วย
Just say Lalisa, love me, Lalisa, love me.
สวยมากเลยอ่ะสวยทุกลุกเลยอ่ะ
Lalisa, love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고.
เออ
The loudest in the room.
โอ้โห
เลิศ
เลิศมาก
เลิศได้คือปัง
อ่าใครจะตั้งเบอร์หนึ่งเจนสี่
กี่กี่ล้านแล้วอ่ะ
สิบล้านแล้วนะคะ
สิบล้าน
ปล่อยได้
ใคร
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที
โอ
เร็ว้มากสิบล้านแบบ โอ้ my god
เจ็ดแสน
ปัง
มึงกด
เจ็ด
นะ
ดูอ่ะโทรศัพท์กูเปิดอะเปิดเปิด
แสนไลค์ คือ
iPad อีกทีก็เปิดด้วย
ปังไม่ไหวเราต้องช่วยกันปั่นยอดวิว
เออ ช่วยกันปั่นวิวค่ะ นะคะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็นั่นแหละ
อืม เดี๋ยวถ้ามีเพลงอะไรออกใหม่เดี๋ยว
หาก็อีกหนึ่งหนึ่งแผ่น
ซ้ำที่เดิม
แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้อย่าบอกแม่
ก็ก็อีพังไว้นี่
มันคือเสียงกระดูกอีกัสนะแม่
โอเค โอเค นะคะ ก็ถ้ามีคลิปอื่นๆมาให้ react แล้วเรามีโอกาสได้ร่วมตัวกันอีกก็จะกลับมาอีกนะคะ กับช่อง
Ammara Channel
Channel ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
มาเตเน่